เจ้าของบ้าน
อืม
เจ้าหน่อยเจ้าของบ้าน
อืม
<laughs> นี่บริเวณบ้านบริเวณอันนี้หลังบ้านที่จะทำบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่นะคะบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่
คอยดูนะคอยดูนะ
เอ
คอยดู
ว่า
ศูนย์
นะคะ
มันจะเจ๊งหรือมันจะรวย
เจ้าของบอกว่าคอยดูนะคะว่าจะเจ๊งหรือจะรวยแต่เราได้ลองทำจะเจ๊งจะรวยก็ช่างหัวมันเนาะขอให้ได้ทำนี่นะคะนี่คือรอบๆบ้านนะคะอันนี้คือ
เออไม่ใช่มีมาทำ ไม่ใช่
เอาไม้ไผ่มาทำอะไรนี่
นี่ไม้ไผ่มาทำอะไร
ก็ คนเองก็จะเอาไอ้ผ่าสะเลนนะผูกเองไม่ใช่ผ่านี่
ปลูกอะไร
ผ่ายางนี่ผูกปุ๊บ
ปลูกทำอะไร
ขึงไว้ปุ๊บก็จะเป็นช่องก็เป็นน้ำเนี่ยเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ห้อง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 
เป็นห้อง
อ๋อ
เออโอเคถ้าอีกทำแบบนี้มันกว้างไป
เหรอ มันกว้างไป
อืมเลยเอา
แล้วหอยไม่อยู่ยังไง
ก็อยู่ในนี่แหละเดี๋ยวก่อนสั่งมาแล้วแต่ก็ยังไม่มา
สั่งหอยเนี่ย
ไม่ใช่หอยมันมีอยู่เดี๋ยวจับตอนไหนก็ได้
นี่จับตัวไหนก็ได้
แต่ไอ้ผ่าใบ
อ๋อ
จะไปซื้อทางในตัวโคราชมันก็อย่างว่ามัน
เนี่ย
เออมันเสียเวลาเดิน
อยากเข้าโคราช
โควิดเนาะ
ก็ไม่อยากเข้าโคราชเพราะมันอันตราย
อันตรายเนาะโคราชตอนนี้อันตรายเนาะโควิด
อืม ก็เลยสั่ง ไอ้ พัสดุเขาส่งมาให้
ตอนนี้รออุปกรณ์อยู่เนาะ
อืม
รออุปกรณ์ว่าเราจะมาทำโรงเรือน
อืม
เลี้ยงหอย
รอแค่ผ่าใบอย่างเดียวรอผ่าใบอย่างเดียว
เชอรี่ ก็
เพราะอย่างอื่นหมดแล้ว
รอติดตามกันนะคะรอติดตามอันนี้คือเราจะ มาเลี้ยงหอยเชอรี่คือแม่พันธุ์ก่อนค่ะแม่พันธุ์ก่อนบ่อแม่พันธุ์
หอยเชอรี่หอยขม
หอยเชอรี่ก็มาหอยขมเนาะ
เออเอาสองอย่าง
ถ้าเราทำแล้วได้ดี
อืมได้ผล
เราจะเอาไปขยายไปที่ไร่ของเรานะคะซึ่ง
นี่ศูนย์วิจัย
อันนี้คือศูนย์วิจัยเนาะศูนย์วิจัยเลี้ยงหอยนะคะโดยอุดมพักกระโทก <laughs> ศูนย์วิจัยเลี้ยงหอย ถ้าหอยเชอรี่นี้
อืม
ได้ดีเราก็จะ
จะขยายไปแต่ละ
ขยายไปที่ไร่เนาะ
อืม
แล้วเราจะพาไปดูที่ไร่กันนะคะไร่ของ
ที่ได้มีอยู่สามบ่อ
ที่ไร่มีอยู่3 บ่อนะคะ
อ่ะเดี๋ยวไม่ใช่โบสถ์เนี่ยเดี๋ยวเองจะมาทำไอ้
เราจะมาทำที่โรงเรือนที่นู่นก็มีการทำ
เหล้าเป็ด
อะไรฟาร์มเป็ดเนาะ
เออทำเป็ด
เลี้ยงเป็ดเนาะเจ๊งนะคะเจ๊ง
เออไม่ใช่เจ๊งไม่มีคนดูแล
ก็จะทำ ไม่มีคนดูแลไม่มีคนดูแลเราก็เลยจะเลี้ยงหอย เลี้ยงหอย อันนี้คือบริเวณบ้านที่เรา
มะม่วง
อันนี้มะม่วง
เออมาดูมะม่วงนี่มะม่วงทวายออกทั้งปี
อันนี้มะม่วงอะไร มาดูก่อนค่ะของบ้านเขา
เออม่วงสบาย
ม่วงอะไรวู้
สนใจไปเอาเลย
มะม่วงทวายนี่
อืมออกทั้งปี
โอ้พี่ลมเขา present มะม่วงเขาใครปลูก
อุดมปลูก
อุดมปลูก
หลวงแจก
หลวงแจก
อืม
โอ้ดีว่ะหลวงแจกเนาะ
อืม
อันนี้คือมะม่วง
นี่เปรี้ยว
บ้านเขาโหดินเขาดีมากเลยนะเนี่ยดูสิของเขาดูไอ้
อันนี้มะนาวค่ะมะนาว
มะนาวดิ
เออมะนาวลงหัวมาจากไหนด้วยเนี่ย
มาจากวังน้ำเขียว
นี่มะนาวลุงหวน
เอออันนี้ก็
อันนี้มะนาวมาจากวังน้ำเขียว
แป้นพิจิตรหนึ่ง
หก
แก้วพิจิตรหนึ่งนี่
แป้นแป้น
แป้นพิจิตรหนึ่ง
อืมแป้นพิจิตรหนึ่ง
โอ้ ยดีแท้เนาะ
อันนี้ก็หลายปีเนาะ
โอ้บ้านสายฝนน่ะ
หกปีเนาะหกปีเนาะ
ปลูกมา
อืม
ยังไม่ตายเลย
5-6 ปีมะนาวมีลูกเดียว บ้านเขาทำไมดินดีแท้
อืม
นี่
เดี๋ยวดินดี
แป้นพิจิตรหนึ่ง
ดิน มีอะไรอีกมีอะไรอีกบ้านหลังนี้มีอะไรดู
โอ้ มีน้อยนะ
อ่ะไหนน้อยหนาไปดูที่มีขนุน พาไปดูขนุนหน่อยที่ลูกมันใหญ่ไหม
ขนุนเหรอ
ไหนขนุน
ขนุนมันไม่ค่อยอร่อยนะดมเนาะ
ไหน อ่ะ
เออมันก็อืมใช่ใช่
ไหน ขนุนอะไรพันธุ์อะไร
ท้องประเสริฐนั่นแหละ
ทองประเสริฐทองประเสริฐนี่ขนุนทองประเสริฐ นี่ลูกมัน ต้นมัน
หรือว่ามันดกเกินตอนนั้น
ยังไม่ได้กินมันว่ามันเป็นยังไง หวานหรือ
แล้วก็นี
อันนี้คือ
่ เพชรปากช่องเพิ่งเอามาลงมา
น้อยนา
มาลงมาปีที่แล้ว
น้อยนาเพชรปากช่อง
เนี่ยแค่นี้เพชรปากช่อง
เพชรปากช่อง
แต่อันนี้
อันนี้อีกอะไรอีก
ผมนี่ไปถ่ายทางหนาไว้อันนี้
นี่
ต้นนี่ที่ว่า
ไหนต้นอะไร
อะไรนะ
ชายา
มันคืออะไร
ต้นผงชูรสที่เอาไว้ให้หอยกิน
ต้นผงชูรส ที่แบบว่าหอยกิน
ไหนดูดิ
เออต้นมันอยู่ข้างหน้าหน่อยถ่ายข้างหน้า
คันนี้ เดี๋ยวอันนี้คืออาหารของหอยใช่ไหม
เออใบมันเอาใบมัน
ขอดูหน่อย
เพิ่งปลูก
อ๋อ
ปลูก
อันนี้คืออาหารของหอยนะคะ
นู่นไอ้นี่เทศต้นเดียวมันเหลือก็เลยว่าที่ยังอยู่ปลูก
ช่องดินน้ำลมฝนก็จะทำอะไรเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ
อยู่หน้าบ้าน
อันนี้คือน้องชายก็
นี่
มีไอเดียจะ
มาดูนี่มาดูนี่ น้อยนา
เลี้ยงหอยเชอรี่นะคะเลี้ยงหอย
เออ
น้อยนาน้อยน้อยนาหนัง
เชอรี่ อันนี้น้อยหนาหนัง
พันธุ์พื้นบ้าน
พันธุ์พื้นบ้าน เอามาจากไหนพันธุ์พื้นบ้านเนี่ย
พื้นบ้านมันงอกเองมัน
ของไม่ใหญ่ใบ
มันงอกเอง
เอามากินจากของไม่ใหญ่ใบอ่ะเอามากิน
นี่
อ๋อมากินแล้วก็เอาเม็ดมัน
อ๋อ
เออสาไปเรื่อยๆ
เม็ดมันทิ้ง
ทิ้งใช่ไหม
มันก็งอกเองมัน
อันนี้มาดูเนี่ยนี่ต้นอะไรเนี่ยอยากรู้จังเลยนี่ต้นอะไรเป็นเครือๆอย่างนี้เนี่ย
ไอ้กับข้าวหวาน
ผักหวาน
ผักหวานมันไม่เหมือนต้นนั้นฮะ
ผักหวานบ้านผักหวานป่านี่แหละเพาะเมล็ด
มันเครือ ผักหวานป่าเนาะ
เออใช่มันก็ขยายขึ้นเรื่อย
ผักหวานเพาะเมล็ดเรายังไม่ได้ตัดมันเลยเป็นอย่างนี้
เหรอ
ๆเออใช่
เอาไปดูอะไรต่ออีก
ถ้าเราตัดแล้วเป็นอย่างนี้
ผักหวานมัน
ไปทางไหนต่อ
หลายแล้ว
มีไหนต่ออันนี้เนาะแล้วอันนั้นคืออะไรโอ้
พอแล้ว
ต้นอะไรนะ
ต้นข่าตะไคร้
อันนี้ก็เกินไปมัน
ข่าตะไคร้
ลบเลย
เอองามเกินเนาะบ้านเขาดินดีเนาะนี่เนาะ
ถ่ายนี่มีจริงได้อีกแล้วผล
ข่าตะไคร้
ฝากช่องหน่อยนะคะฝากช่องหน่อย
มาถ่ายพักหวาน
ฝากช่องหน่อย
ฝากช่องหน่อย
ฝากช่องหน่อยนะคะ
อ๋อ
ฝากช่องดินน้ำลมฝน
ดินน้ำลมฝนแฟมิลี่
นะคะ ค่ะติดตามการเลี้ยงหอย
ติดตามการเลี้ยงหอยของคุณอุดม
อุดมพักกระโทกหอยเชอรี
หอยเช่อรี่หอยเชอรี่
ติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 ง
กระดิ่งนะคะ กิ้ งๆค่ะขอบคุณค่ะ